สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ คลิปนี้ให้ดูวิวสองข้างทางนะคะ ที่มี ต้นไม้นะคะ บ้างก็ ร่วงโรยไปหมดแล้วนะคะ บ้างก็ กำลังมีสีเปลี่ยนสีอยู่นะคะ อันนี้ก็เหลืออีก 83 กิโลนะคะ ก็จะถึงที่หมายก็คือคิวเบกนะคะ ก็ เราให้มาชม ภาพบรรยากาศกันนะคะ สองฝั่งข้างทางนะคะ ดูต้นไม้นะคะ บางต้นนี่แบบเหลือแต่ก้าง เหลือแต่ก้างเนาะเหมือนปลาอะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีใบนะคะ มาคราวที่แล้วยังเป็นเหลืองๆแดงๆน้ำตาลนะคะ อาจจะมีร่วงโรยไปมากนะ สิ่งคราวที่แล้วที่เป็นสีเขียวตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ คราวที่แล้วที่เป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ ก็กลายเป็นกิ่งก้านไปแล้วนะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะ นี่นะ ไม่มีใบนะคะ สีเขียวเริ่ม จะไม่ค่อยเห็นเอานี่นะคะ อย่างสีเขียวคือต้นสนขนาดเล็กก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลบ้างแล้วเหมือนกัน มองฝั่งนี้แล้วกันนะคะ มัน ป้าดาขยายไว้นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นเหลือง ฝั่งขวาจะเป็นเขียว เขียวคือใบสนนะคะ ใบสนนี่จะเหลืองสุดท้ายเลยนะคะ ส่วนต้นไม้อื่นๆนี่จะ ร่วงโรยไปเยอะแล้วนะคะ คราวที่แล้วมาเป็นสีเขียว คราวนี้ก็เป็นสีแดงสีเหลืองนะคะ มีเขียวรำไรนะคะ ฝั่งขวานี่เป็นต้นสนนะคะ ต้นสนนี่จะ ทนนะคะ จะทนกว่า ทุกต้นนะคะ ดูนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ มีแต่กิ่งก้านนะคะ ถ้า จิตรกรนะคะมาเห็นนี่โอ้โห นะคะ วาดกิ่งก้านที่ไม่มีใบไม้นะคะ น่าจะสวยเนาะ อันนี้เราดูภาพจริงแล้วกัน เราไม่ต้องดูภาพ วาดนะคะ เหมือนภาพวาดเลยไหมนะคะ นี่ป้าดาก็ ไลฟ์ให้ดูนะคะว่าการเดินทางได้ชมวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็ถนนนะคะ ฝั่งที่สวนกันเห็นไหมคะ นี่จะมีถนนแค่ ขาไป อย่างเดียวขากลับอยู่อีกฝั่งนะคะ มันเป็นภูเขานะคะเขาเอาไว้อยู่ไกลกันมากเลยนะคะ ถ้าคุณมาเส้นนี้แล้วคุณกว่าจะกลับ ไปเส้นนั้นนู่นเห็นข้างหน้าเห็นไหมคะ เป็นทางที่จะเห็น มันจะอ้อมภูเขานะคะตรงนี้ นะคะเราจะไม่เห็นรถสวนเรานะจะเห็นข้างหน้าไกลๆนู่นนะคะ มีบ้านคนนะคะมีแต่ภูเขา นะคะ นานๆ ก็จะเจอบ้านคน นะคะ ไฟฟ้าก็มีเนาะไฟฟ้าก็มีนะคะฝั่งขวามีไฟฟ้า ก็มีที่พักนะคะ พักรถ ไม่ใช่ที่พักแบบโรงแรมนะเป็นที่พักรถก็ มีกาแฟมีอะไรนะคะ ตอนนี้เหลืออีก76กิโลนะคะจะถึงจุดหมาย ของเรานะคะ นี่เจอรถสวนแล้วนะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เมื่อกี้ไม่มีมีแต่ต้นไม้ อยู่ตรงกลางเนาะ ก็มีลอดใต้สะพานนะคะ ไม่รู้คลิปนี้จะได้เห็น เขาเรียกอะไรรถไฟไหมนะคะ อันนี้นะคะนี่คือรถบ้านนะคะ เรียกเทรลเลอร์เนาะรถ ข้างในก็จะทำเป็นบ้านนะคะสามารถขยายออกด้านข้างได้นะคะ ก็จะมีเยอะมากนะคะ แบบนี้เขาก็จะมีเยอะทุกที่นะคะ เพราะว่า รถบ้านรถเทรลเลอร์ส่วนมากเขาจะเอาไว้ใช้ฤดู ร้อนนะคะหรือ summer นั่นเองนะคะเอาไว้สำหรับท่องเที่ยวนะคะ ไป ป่าเขาบางทีมันก็ไม่มีโรงแรมให้เรานอนนะคะ เราก็นอนในรถเทรลเลอร์นะคะ มีที่ทำอาหารมีห้องน้ำ มีห้องรับแขกมีห้องกาแฟมีห้องนอนนะคะ จัดไว้อย่างสวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ มีช่องมีตู้ใส่เสื้อผ้า มีตู้โชว์นะคะ มี ตู้สำหรับเก็บอาหารนะคะ อาหารแห้งมีตู้เย็นเนาะ เตาแก๊สมีไมโครเวฟ มีอ่างล้างจานนะคะ สวยงาม แต่ก็เหมือนกับอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่มีทุกอย่างนั่นแหละเนาะ แต่ว่าความกว้างมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ กว้างก็จะกว้างน้อยกว่าอพาร์ตเมนต์ แต่จะมีความยาว นะคะ มีอ่างล้างมือมีกระจกมี ตู้อาบน้ำนะคะ ก็สามารถท่องเที่ยวกันได้แต่พอหน้าหนาวปุ๊บเขาก็จะเก็บ นะคะ แล้วก็เอา ผ้าคลุมเหมือนคลุมรถเรานี่แหละนะคะกันหิมะนะคะ ไม่งั้นหิมะมันก็ เวลาน้ำมันละลายก็เหมือนกับน้ำแช่อยู่บน หลังคารถเรานี่แหละเนาะ แล้วก็ใช้ ผ้านะคะมีผ้าเหมือนผ้าคลุมรถนะคะ คลุมทั้งหมดเลยเนาะ เขาก็จะไม่ใช้เลยนะคะก็จะล้างเก็บ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง รถเทรลเลอร์คือรถ เขาเรียกอะไรรถนอนเนาะ รถบ้านเลยรถบ้าน นี่ก็เหลืออีก เมื่อกี้6 76 78เหลือ71 กิโลแล้ว ที่นี่ส่วนมากเขาจะมีรถพ่วงนะคะติดหลังเต็มเลยนะคะ ไว้บรรทุกของนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างตามสภาพที่ใช้งานนะคะ อันนี้ก็ ให้ชมวิวการเดินทางของป้าดานะคะ เดี๋ยวว่า อีก70 กว่ากิโลนะคะเราก็จะเข้าเมืองคิวเบกแล้ว กล้องไม่เลี้ยวตามนะคะ ปรับใหม่นะคะ กล้องไม่ยอมเลี้ยวตาม ป้าดานี่ง่วงนอนนะเนี่ย ก็นอนไปสักชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมง แล้วก็มางีบๆเอานะคะ แล้วก็ขับต่อมาอีก นะ อันนี้น่าโอ้โหอันนี้ก็เจอรถนอนอีกแล้วนะ ก็จะเปิดตู้ข้างโชว์นะทำให้ ภายในรถกว้างขึ้นอีกนะคะประมาณเขาจะเปิดกว้างมาประมาณ เมตร 20เนาะเมตร 20บางรุ่นใหม่ๆเขาเปิดสองข้างเลยนะคะ ก็จะกว้างขึ้นอีกนะคะสำหรับห้องรับแขกนะคะ เขาจะเปิดเฉพาะตรงห้องรับแขกห้องกินข้าวนะคะ แต่จริงไม่ได้รับแขกอะไรหรอกก็เหมือนสังสรรค์กันแหละนะ นะคะเป็นห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวอย่างนี้แหละห้องทำอาหารมันจะอยู่ติดกัน ก็สะดวกสบายนะคะ ก็ลำบากตรงที่ว่า ถ้าเราไม่มีที่เสียบปลั๊กไฟนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟนะคะก็ซื้อเครื่องปั่นไฟไว้ประจำรถ เทรลเลอร์เนาะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำเราก็ เขาจะมีถังในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่มันไม่มากนักนะคะ ถ้ามันหมดหรือมันพร่องไปนะคะก็จะแยกส่วนนะคะ น้ำสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะไม่ใช้รวมกัน แล้วก็ น้ำสำหรับอาบน้ำกับ ล้างทำอาหารเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดีอย่างนะคะ เพราะว่าห้องน้ำนี่ส่วนมากจะต้องใช้ตลอดอย่างกลางคืนเนี่ย ต้องใช้ตลอดใช่ไหมคะ มันก็จะแยกไว้ว่าเขาจะได้เช็คว่าน้ำในห้องน้ำเหลือเยอะได้ไหมนะคะมันเขาจะมีตัว มี เครื่องวัดเลยนะคะ ว่าน้ำเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ถังหนึ่งมีกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือประมาณกี่ขีดนะคะ มันจะเป็นจุดๆ ถ้าเต็มก็4นะคะ ครึ่งถังก็2จุดนะคะ ไฟมันก็จะโชว์2จุด เราก็ต้องเติมนะคะ ถ้าจุดเดียวนี่คือใกล้จะหมดแล้วต้องรีบเติมนะคะ โอเค นี่ก็เป็นคลิปเดินทางนะคะ ก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรให้ดูก็ให้ดูคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้ไลฟ์สดธรรมดาก็จะไลฟ์สดใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ